ทำนายความฝันเกี่ยวกับ การฝันว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงเพศในความฝัน ในชีวิตจริงท่านเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายแท้ๆ ไม่ใช่กระเทย ไม่ใช่เกย์ แต่ในความฝันท่านดันฝันว่าตัวเองเป็นผู้หญิง ความฝันแบบนี้สามารถตีได้ทั้งตามตำราและทั้งทางเร้นลับนะคะ ในทางตามตำรา หากท่านเป็นชายแท้ฝันว่าตัวเองกลายเป็นผู้หญิงในความฝัน แปลได้ว่า ตัวคุณนั้นมีเทวดาประจำตัว คอยปกป้องดูแล เทวดาประจำตัวของคุณ อาจจะเป็นแม่ในอดีตชาติ เป็นภรรยาในอดีตชาติ ภรรยาของคุณก็ตามดูแลคุณตั้งแต่คุณเกิด คนที่ฝันว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงนี่ ควรจะทำบุญทำสังฆทาน ให้กับเทวดาประจำตัวมากๆ เพราะตัวคุณนี้เป็นที่รัก ของนางฟ้าประจำตัวนะคะ ตัวคุณเป็นที่รักนะคะ เป็นที่รัก ของภรรยาของแม่ของญาติพี่น้อง เพศหญิงในอดีตชาติ เทวดาประจำตัวของคุณเนี่ย อาจจะเป็นภรรยาเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อน เป็นคนที่คุณมีความเกี่ยวข้องในอดีตชาตินะคะ ประกอบกับว่าการฝันว่าตัวเองได้กลายสภาพนะคะ เป็นผู้หญิง แปลได้ว่าเป็นจังหวะที่ว่าคุณเนี่ย มีปัญหาทางด้านการเงิน มีคนจะมาเอาเปรียบคุณทางด้านการเงิน อาจจะมีคนมาชวนคุณไปลงทุนทำธุรกิจด้วย มีคนจ้องจะโกงคุณ มีคนมาชวนคุณไปเล่นแชร์ มีคนมาชวนคุณไปเล่นการพนัน ให้ระมัดระวังในด้านการใช้เงิน ฝันแบบนี้ถือว่าเป็นการเตือน เป็นการเตือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณระมัดระวังในการทำธุรกิจในการลงทุน คุณควรปรึกษาคนที่มีความรู้ความสามารถในสายอาชีพนั้นๆก่อนจะลงทุนทำธุรกิจ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเตือนอย่างหนึ่งนะคะ ใบนี้ การฝันว่า กายสภาพนะคะกายสภาพเป็นอีกเพศเนี่ย เท่าที่เอเปิดไพ่ดูอ่ะไพ่มันก็บอกว่ามันต้องตีไปทางด้านการเงินด้วยและคนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีแนวโน้ม ที่จะต้องย้ายที่อยู่ ย้ายงาน เทวดานางฟ้า นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่เนี่ย เขาเลยมาเตือนค่ะ ก็คือว่านางฟ้าประจำตัวของท่านเนี่ยเขาต้องการจะเตือนคุณเขาก็เลยมาเข้าฝันให้คุณเห็นแบบนั้นเห็นว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นผู้หญิง ซึ่งก็แปลได้ว่านางฟ้าประจำตัวคนนี้ที่ว่ามีความเกี่ยวพันกับท่านในอดีตชาติเนี่ยเขาเป็นห่วงกลัวคุณน่ะจะตัดสินใจผิดพลาดแล้วมีปัญหาตามมาค่ะ การฝันว่าตัวเอง กลายเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าให้ตีทางด้านเร้นลับนั่นแปลว่าคุณถูกคนทำของใส่ หมอผีเขมร หมอผีอิสลาม ส่งผีมาสิงร่างคุณค่ะ การที่ว่าคุณเป็นผู้ชายแท้ๆเลยแต่ในฝันเนี่ยดันฝันเห็นตัวเองเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ไหนไม่รู้หน้าตาแปลกๆเนี่ยถ้าตีในทางเร้นลับนั่นก็คือถูกคนทำของใส่โดยหมอผีเนี่ย ได้ใช้วิญญาณบังคับให้มาสิงคุณ ส่งผลให้คุณเนี่ยฝันร้ายค่ะ ฝันร้ายนะคะ เลขนำโชค348นะคะเล่นได้ค่ะ43 34 38 83นะคะเลขนำโชค438ค่ะ